นักเรียนทั้งหมดไหว้พ่อแก่ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารัก
วัฒนธรรมไทย ภูมิใจในวิชานาฏศิลป์
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนเราก็เจอกันในวิชานาฏศิลป์นะคะวันนี้ก็จะพานักเรียนเรียนเรื่องเกี่ยวกับรำวงมาตรฐานซึ่งรำวงมาตรฐานนี้นักเรียนได้เรียนมาแล้วในชั่วโมงที่แล้วหลายชั่วโมงแล้วว่ารำวงมาตรฐานนะคะมีความเป็นมาอย่างไรนะคะรำวงมาตรฐานของไทยนักเรียนเห็นไหมคะสวยไหมการแต่งกายก็จะแต่งกายแบบไทยๆนะคะในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่เอามาแต่งกันนะคะแต่งกายแบบชาวบ้านแต่งกายแบบรัชกาลที่ห้านะคะอ่าแล้วทีนี้ดู รำวงมาตรฐานนะคะ ที่มีอยู่นะคะจะใช้ทั้งหมดกี่บทเพลงคะสิบบทเพลงนะคะเนี่ยรำวงมาตรฐานการรำก็จะรำเป็นคู่ชายหญิงนะคะรำเป็นคู่ชายคู่หญิงรำเป็นวงกลมนะคะอ้าวการแต่งกายนะคะ การแต่งกาย แบบไทยนะคะแบบนุ่งแบบชาวบ้านแบบรัชกาลที่ห้านะคะแบบสากลนิยม อ่าท่ารำมีสิบเพลงท่ารำก็จะแตกต่างกันไปนะคะในการรำแต่ละท่านะคะซึ่งชั่วโมงนี้คุณครูก็จะสอนนักเรียน เกี่ยวกับรำวงมาตรฐานเพลงอะไรคะ ดวงจันทร์ขวัญฟ้าเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้านี้ก็เป็นหนึ่งบทเพลงในรำวงมาตรฐานนะคะ เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าท่ารำที่ใช้ก็คือท่า ช้างประสานงาและท่าจันทร์ทรงกฎแดงนะคะซึ่งการรำนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะในการรำอ้าวทบทวนสิทบทวนการร้องเพลงสิคะปรบมือด้วยยืดตัวขึ้นหนึ่งสองสามดวงจันทร์ขวัญฟ้า อยู่ที่ลาขวัญ จันทร์ประจำราตรีแสงวันที่ประจำใจ ที่เธอดูคือชาเอกราชธิปไตยถนอมแนบสนิทในคือขวัญใจ
เอ๋ย
ทีนี้นักเรียนมาดูท่ารำนะคะท่ารำเวลารำเราจะใช้เท้าประกอบด้วยแต่ชั่วโมงนี้คุณครูจะฝึกปฏิบัติให้นักเรียนทำมือก่อนเข้ากับจังหวะเพลงเดี๋ยวดูคุณครูรำให้ดูนะคะว่าถ้าช้างประสานงาจันทร์ทรงโปรดแปลงนี้เวลาใช้เท้าร่วมจะเป็นการรำยังไงนักเรียนช่วยร้องเพลงให้ครูด้วยนะอ้าวหนึ่งสองสาม
ดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญพี่ จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญที่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยถนอมแนบสนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ย
อ่าท่ารำนี่คือท่าช้างประสานงาและท่า
จันทร์ทรงโปรดแปลง
อ่ะหนึ่งสองสามยืดตัวขึ้น มือตึง จีบหงายดึงเชิดขึ้นเออ แล้วก็ม้วนจีบออกปล่อยจีบตั้งวงผู้ชาย สง่าผ่าเผยเวลาลำคู่ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้นะคะสวยๆโค้งโค้งแขนผู้หญิงจะ แคบเข้ามาหน่อยนะคะผู้หญิงแคบเข้ามาหน่อยเวลาจีบนักเรียนจีบยังไงคะจีบแขนตึงช้างประสานงาม้วน ปล่อยจีบตั้งวงหยิบจีบคว่ำ หงายม้วนปล่อยจีบสวยหยิบจีบคว่ำหงายม้วนจีบออก หยิบจีบคว่ำ ม้วนจีบ หยิบจีบคว่ำ ม้วนจีบออกอ้าวทีนี้ร้องเพลงเป็นจังหวะพร้อมกันพร้อมกับทำมือนะคะหนึ่งสองสาม ดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญมี จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญที่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยถนอมแนบสนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ยเก่งมากปรบมือให้ตัวเอง ดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญดี
จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญที่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยถนอมแนบสนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ย
สวยงามปรบมือให้กลุ่มนี้ค่ะกลุ่มที่สองยืนค่ะ กลุ่มที่สองยืนนะคะ เก่งมากอ้าวหนึ่งสองสาม ดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญพี่จิบจันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติร้องเพลงด้วยราช
อธิปไตยถนอมแน่สนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋
โอ้เก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะอ่าอีกสองแถวค่ะลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นดูนะดูเพื่อนที่ทำนะหนึ่งสองสาม ดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญพี่ จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราช
อธิปไตยถนอมแน่สนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋
โอ้โหเก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะ อันอีกสองกลุ่ม ยืน หนึ่งสองสาม ดวงจันทร์ขวัญฟ้า
ชื่นชีวาวันมี จันทร์ประจันราตรีแต่วันที่ประ
จำใจ
ที่เธอคุณคือชาติเอกราชอธิปไตยถนอมแน่สนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะ กี่นาที
ค่ะ
อ้าวเท้าร้องพร้อมกันดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญเดียง จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประ
จำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยถนอมแน่สนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ย
อ้าวการใช้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เก่งมากปรบมือให้ตัวเอง อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามดวงจันทร์ขวัญฟ้าชื่นชีวาขวัญพี่ จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอก
ราชอธิปไตยถนอมแน่สนิทใน คือขวัญใจพี่เอ๋
เก่งมากปรบมือให้ตัวเอง ได้ไหมขวัญฟ้าชื่น
ชีวา
ขวัญมี จันทร์ประจำ
ราตรีแต่วันที่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยถนอ
มแนบสนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ย อ่ะเก่งมากนะคะ วันนี้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้การรำเพลงรำวงมาตรฐานชื่อเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า นักเรียนต้องไปปฏิบัติท่ารำด้วยนะไปฝึกกันมาและชั่วโมงหน้าเราเจอกันอีกนะคะการใช้เท้าการเอียงการใช้มือการจีบยังไงการจีบแขนก็ต้องตึงแต่พอตั้งวงแขนก็ต้องงอ จีบตึงแขนงอ
แขนงอจีบตึงแขนงอจีบตึงแขนงอ
โอเคเก่งมากอย่าลืมไปฝึกปฏิบัติฝึกปฏิบัติให้ได้เลยเข้าใจไหมคะเราเป็นคนไทยเราก็ต้องร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเพลงรำวงมาตรฐานก็เป็นบทเพลงที่สะท้อนแสดงออกถึงความเป็นไทยนะคะชั่วโมงนี้ก็ฝากนักเรียนไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันอีกชั่วโมงหน้านะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู ขอบคุณครับคุณครู